ดูทางเข้าล็อบบี้นะคะ ส่วนถนนที่เราข้ามมาเมื่อสักครู่เรียกว่า driveway เป็นที่ให้รถมาจอดรับส่งแขกผู้เข้าพักค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องใส่หน้ากากก่อนเข้าโรงแรมก่อนนะคะ เพราะว่ามันเป็นมาตรการของเขาค่ะ อ่ะ อันดับแรกนะคะ คุณจะต้องเช็คอุณหภูมิค่ะ น้องก็เปิดประตูแล้วขอบคุณมากค่ะ เราเดินเข้ามาด้านในนะคะ สิ่งแรกที่เราเจอซ้ายมือคือเป็นเบเกอรี่ค่ะ ชั้นแรกเนี่ยล็อบบี้ดูสวยมากค่ะโออามาก ดูสิคะ ตรงที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงนั้นคือเป็นลิฟต์นะคะ ด้านขวามือเป็นจุดเช็คอินนะคะ ลิฟต์ทางด้านขวามือคือตัวลิฟต์ที่จะขึ้นห้องพักนะคะ เดี๋ยวเรามาขึ้นทีหลังค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องอาหารที่เขาบริการอาหารเช้า อาหารเที่ยง ขอบคุณมากค่ะ อาหารเที่ยงแล้วก็อาหารเย็นค่ะ ชื่อว่าห้องอาหารพาวิเลียนค่ะ หรูหรามากค่ะ เรามาผิดเวลาเรามาช่วงบ่ายๆเย็นๆแล้วค่ะ อาหารเช้าของที่นี่จะเป็นบุฟเฟ่ต์ค่ะ อ่า แล้วก็จะมีบริการอาหารเที่ยงกับอาหารเย็นซึ่งเป็นอาลาคาร์ทนะคะ อ่า สามารถสั่งอาหารอิตาลีทานได้ค่ะ พวกพาสต้าพิซซ่า ห้องก็กว้างขวางดีนะคะ ห้องทานอาหารเขา เราออกทางนี้ก็ได้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เราออกมาทางนี้ก็ด้านซ้ายก็จะเป็นบาร์เหมือนเดิมค่ะ บาร์ที่ชื่อว่า Orchid Lounge ค่ะ เราเดินมาอีกหน่อย อ่า บนชั้นสองนะคะ จะเป็นร้านอาหารจีน จะพาท่านผู้ชมไปชมค่ะ ห้องอาหารก็เปิดเป็นรอบๆค่ะ มีช่วงเที่ยงกับช่วงเย็นนะคะ เห็นโคมไฟแดงๆไหมเอ่ย นี่คือร้านอาหารจีนที่ชื่อว่าลองยุน ส่วนใหญ่จะบริการติ่มซำค่ะ เอาสามล้อมาไว้ตรงนี้ นี่คือชั้นสองของโรงแรมค่ะ ตรงฝั่งนี้จะเป็นห้องประชุมนะคะ เรากำลังขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้นสามค่ะ ชั้นสามจะเป็นสปา สวยเนาะ เลอสปาค่ะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมชั้นสี่ค่ะ ซึ่งเป็นสระว่ายน้ำนะคะ Hi <laughs> ตอนนี้เราอยู่บนชั้นสี่แล้วนะคะ ชั้นสี่จะเป็นชั้นที่มีฟิตเนสนะคะ นี่ไง ตรงนี้คือสระว่ายน้ำของโรงแรมค่ะ สระสำหรับเด็กเล็กค่ะ ตรงที่ สระว่ายน้ำเราก็จะเห็นความสูงของโรงแรมค่ะ ตรงนี้จะเป็นบาร์ค่ะ แขกผู้เข้าพักต้องการใช้สระว่ายน้ำก็มารับผ้าเช็ดตัวตรงนี้ได้ค่ะ เห็นเวทีตรงนี้ไหมคะ ไว้คอยจัดมินิคอนเสิร์ตค่ะ อย่างเช่น เราจะฉลองงานวันเกิดแหละ เราไปจ้างวงดนตรีมา แล้วก็ติดต่อกับฝ่ายเซลล์ของโรงแรม แล้วก็สามารถจองวันเวลาก็ให้วงดนตรีมาเล่นตรงนี้ได้เลยค่ะ น่าสนใจเนาะ ศาลาไทยเป็นห้องจัดเลี้ยงค่ะ นี่คือสิ่งอำนวยความสะดวกบนชั้นสี่นะคะ สุดท้ายที่จะพาไปชมนะคะ คือห้องพักค่ะ เลือกโรงแรมนี้เพราะว่า โรงแรมนี้อยู่ใจกลางเมือง สามารถเดินทางไปห้างเซ็นทรัลหรือว่าไปตลาดโต้รุ่ง หรือว่าไปที่ไหนที่ไหนได้สบายๆ ที่นี่มีลานจอดรถสองชั้นนะคะ อยู่ชั้นใต้ดินค่ะ โรงแรมนี้เป็นระบบคีย์การ์ดนะคะ โอเค พอได้มาแล้ว เราก็เสียบ ตรงประตูค่ะ ไฟก็เปิดแอร์ก็ทำงานนะคะ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าค่ะ มีตู้นิรภัยให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำเลยค่ะ โอเค พูดถึงว่า คุณภาพของห้องน้ำเขาก็โอเคนะคะ ใช้ได้เลยแหละ อาจจะดู อาจจะดูไม่ทันสมัยหน่อยนึง อาจจะดูเหมือนกับโอลแฟชั่นหน่อยนึง แต่ว่าทุกอย่างทำงานค่ะ มีไดร์เป่าผมด้วยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นกระจกนะคะ มีโต๊ะทำงานด้วยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นที่ทำชากาแฟดื่มนะคะ มีตู้เย็น ก็มีน้ำดื่มฟรีอีกแล้ว อภินันทนาการจากโรงแรมค่ะ แล้วก็มีทีวีค่ะ ตรงนี้ก็สามารถวางข้าวของสิ่งของได้เลยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ว่าโรงแรมตั้งอยู่ใจกลางเมืองค่ะ ถ้าเกิดมองออกไป เห็นรางไหมคะ นั่นคือรางของรถรางที่วิ่งจากท่าพระค่ะ เห็นป้ายสีแดงๆ ตรงนั้นคือเซ็นทรัลค่ะ อีกอย่างหนึ่งอยากจะบอกท่านผู้ชมว่า Wi-Fi ที่นี่ฟรีค่ะ ชอบตรงนี้ค่ะ ฟรี Wi-Fi แล้วก็แรงดีด้วยนะคะ